ก็สวัสดีนะนะนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็จะพามาทำอ่า หัวเชื้อมะขวิดครับผม วันนี้ก็ผมสั่งอ่าเป็นเนื้อมะขวิดมาหกโลนะครับผม ก็ผมจะมาคั้นเอาแต่เนื้อนะครับผมก็แยกเม็ดออกนะครับ ก็ใช้ถุงผ้านี่ครับตะข่าย ก็ใส่แล้วก็นวด ใส่ไปในถุงตะข่ายนะครับผมแล้วก็นวดนวดเอาแต่เนื้อมัน ก็ นวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเนื้อมะขวิดล้วนๆนะครับ
ดูได้
ก็แยกเม็ดออกมาแล้ว
ตัวเอง
จากหกโลเอาเม็ดออกแล้วก็จะเหลือประมาณสี่โลนะครับผมว่าเม็ดก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับผม ส่วนผสมวันนี้ผมใช้หัวอาหารหมูหนึ่งโลหัวอาหารไก่หนึ่งโลแล้วก็เยมโลสองถุงนะครับผม แล้วก็ลำนะครับผมอ่าเป็นลำละเอียด ก็ถุงนี้สองโลครับผมแต่ผมแบ่งใช้ไปแล้วก็เหลือประมาณสักโลกว่าๆนะครับผมลำ แล้วก็มีมะพร้าวอบแห้งครับผมก็เหลือจากอ่าผมใช้ผสมตกปลามันเหลือก็เอามาใส่รวมกันเลยครับผม จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ก็นำส่วนผสมต่างๆนะครับผมก็มาคลุกเคล้ารวมกัน ก็ผมก็จะเริ่มจากอา อาหารหมูนะครับผมกับอาหารไก่ จะใช้เป็นอาหารหมูอย่างเดียวก็ได้หรือว่าอาหารไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมอ่ามาสองอย่างเลยครับ ก็คลุกให้เข้ากันครับผม เข้ากันนี้แล้วก็เป็นยำโลนะครับ วันนี้ผมใช้สองถุงครับผมยำโลก็เป็นยำโลอะไรก็ได้ครับผม แต่วันนี้ผมใช้เป็นอ่ายำโลไข่นะครับผมสองถุง ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผมก็พอดีอ่าข้างห้องเขาตั้งวงกันนะครับผม ก็พอดีผมก็ทำอยู่หน้าห้องนะครับ ต่อไปก็เป็นอ่าเป็นมะพร้าวอบแห้งครับผมอันนี้ผมมันเหลือจากที่ผมใช้ตกปลาครั้งก่อนนะครับ ก็เลยเอามาผสมเลยนะครับ จริงๆไม่ใส่ก็ได้ครับผมตัวนี้ ต่อไปก็ตามด้วยลำครับผมเป็นลำละเอียด ก็ใช้ประมาณ หนึ่งโลถึงสองโลประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ผมแบ่งใช้ตกปลาไปก่อนแล้วก็มันเหลือก็ ใส่เท่าที่มีครับผม ก็ไปแบบไวๆครับผมเอ่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ก็เข้ากันดีแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเป็นกากน้ำตาลนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมราดกากน้ำตาลไว้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผม ก็ถ้าไม่มีกากน้ำตาลนี่ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนได้ครับผม ก็ คลุกจนเข้ากันดีครับผมก็ ต่อไปก็จะเป็น เนื้อมะขวิดนะครับผม ก็วันนี้ผม ใช้ประมาณสองโลครับผม คั้นออกมาแล้วผม ผมแยกเม็ดออกมาแล้วผมใช้ประมาณสองโล ในหม้อนี่ก็ ผมผสมน้ำนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันนวดค่อนข้างที่จะยากครับผม ก็ต้องใช้น้ำช่วยนิดนึง ก็เทเนื้อมะขวิดลงเลยนะครับผม ก็เทลงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผม เอาให้เข้ากันที่สุดนะครับผมว่ามันจะส่วนผสมทั้งหมดมันจะได้เข้ากันดี ก็ผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สองเดือนขึ้นไปครับผมถึงจะเปิดนะครับ ก็คลิปผมจะพยายามตัดให้สั้นที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันยาวไปมันก็จะน่าเบื่อเนาะ นะครับผมก็มะขวิดประมาณสองโลก็ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ก็นวดเข้ากันนี้แล้วก็เตรียมถังครับผม ก็ ถังนี่ก็ต้องมีฝาปิดนะครับผม วันนี้ผมใช้ใบใหญ่นิดนึง ถังใบนี้มัน ผมจำไม่ได้มันกี่ลิตรนะ แต่มันรู้สึกว่าใบมันจะใหญ่อยู่ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ก็หาถ้วยหรือว่าหาภาชนะอะไรก็ได้ครับผม ใส่เกลือ เกลือตัวนี้มันจะมันจะดูดน้ำครับผม มันจะดูดไอระเหยที่ เป็นความชื้นนะครับผม มันจะทำให้เหยื่อเราไม่ขึ้นราด้วย เหยื่อเราก็จะแห้งครับผม
มิว มิว ต้องทานได้แน่ ทาทาทาแต่เหลืออยู่ก็ก็
เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดครับผม ก็เขียนวันที่ด้วยนะครับ วันเดือนปีเดี๋ยวจะลืมนะครับผม ก็ผ่านไปสองเดือนนะครับผม ก็ผมมาทดลองเปิดดูนะครับผม ก็ไอภาชนะที่เราใส่เกลือไว้มันก็จะดูดความชื้นนะครับผม เหยื่อเรามันก็จะแห้งนะครับ ก็สีก็สวยครับผม กลิ่นก็โอเคเลยครับผม ก็เป็นวิธีการหมักง่ายๆนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากนะๆนะครับผม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ